One, two, three.
พี่เอก
อะไร
วันนี้นะอ้นส่งไลน์หาแขกรับเชิญแล้วตั้งกรุ๊ปเลยแล้วก็หามาได้แล้วหนึ่งคนหล่อดูดีสูงกว่าระดับน้ำทะเลไม่เท่าไหร่
โอ๊ย โอ๊ย
แต่ดูดีมาก
ตายแล้วเธอเชิญณเดชน์มามาริโอหรือว่าปาปกรณ์
พี่เอกว่ามันใช่ปะล่ะ
คิดว่าไม่ใช่แต่เราสวัสดีคุณผู้ชมก่อนมา
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเราสองคนแน่นอนนะฮะกับตู้คู่ตังตู้นี้มีแต่ให้
โตโคต่างโตนี้มีแต่
จอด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 
เอกน่ากลัวมากเหมือนเจ้ากรรมนายเวรอยู่หน้ารถอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อใครอะ
ชื่นไปดูสิ
เชิญ
คืออะไร แขกรับเชิญปะเนี่ย ผมแจ็คไงผมรอคุณกี่นาทีเนี่ยคุณให้ผมรอนานมากเลยอ่ะ
แขกรับเชิญ
นี่คือแขกรับเชิญเหรอ
โอเคป่ะ
นี่เราเคยเชิญเข้ามาด้วยเหรอ หรือเขาเชิญตัวเองมา
อาจจะไม่ได้เชิญแต่ว่าต้องมา
นี่ โอ้โห
เดี๋ยวก่อน
คุณให้ผมรอนานมากเลย
ฉันเชิญณเดชน์
ณเดชน์
บอยปกรณ์
บอยปกรณ์เคนภูมิภูมิ
มาริโอ
ณเดชน์บอยปกรณ์ไม่ว่างก็เลยมาแทนก่อนนะ
อ๋อ
ได้พี่
ก็พอได้ไหม
อันดับมันได้กันไหมอันดับ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ไม่คืออันดับไม่ได้แต่ว่า
เคยเล่นละครด้วยกันเคยเล่นละครกันเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ให้ได้เนื้องานให้ได้เนื้องาน
เนื้องานใช่ไหม
เอาไป
ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาให้รถตู้มันล้มลงไป
ได้เลย
โอ๊ย
หอย กลัว
พี่เอกแต่บาปบุญนะเขาก็ใช้แบรนด์เนมนะเข็มขัดหลุยนะ
โอ้นี่ เราให้เกียรติเขาหน่อยสวัสดีเขาหน่อยมะสวัสดี
สวัสดีจ้าน้องแจ๊ค
สวัสดีจ้าสวัสดี
ค่ะ
แจ๊คทำไมไม่หวัดดีพี่สองคนน่ะ
จ้า มันเป็นมารยาทด้วยครับ
อ๋อที่เธอจะไม่ต้องหวัดดีคุยกับแจ๊ค
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่
แจ๊คพี่อ่านข่าวแจ๊คล่าสุดเนี่ยคือแบบแจ๊คไม่ค่อยสมหวังกับเรื่องความรักคือเรื่องง่ายๆก็คือผู้หญิงบอกเลิกอ่ะ
จริง
ตอนนี้ยังคุยกับอดีตแฟนอยู่ไหม
ไม่ได้คุยแล้วครับ
หลังจากที่เลิกกับผู้หญิงคนนี้แล้วเนี่ยแจ็คประกาศลั่นเลยว่าจะลดความอ้วนลดน้ำหนักเพราะอะไรฮะ
นี่ ลดลงมาแล้วนะ
ลด <laughs> ลงไปแล้ว
ก็ลงไป5 โลครับ
5 โล
ปั่นจักรยานแล้วก็แบบ ไม่ทานแป้งครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับปั่นจักรยานไม่ทานแป้งเกี่ยวกับเรื่องอกหักเองที่ลง5 โลหรือว่าอกหักก็ไม่ได้ทำให้ลง
ไม่ได้คือจริงๆแล้วไม่ได้เครียดเรื่องอกหักหรืออะไรเลยแต่แค่รู้สึกว่าแบบ เรา ความรักของเรามันไม่ได้แบบสมหวังกันทุกคนอะไรเงี้ยใช่ใช่ครับมันก็เป็นเรื่องปกติที่เราก็ต้องนิ่งๆแล้วก็ทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ไว้อะไรเงี้ยครับ
มันต่อเนื่องไม่ได้แล้วเนาะ แล้วเราลองปรับตัวกันนะยังลองปรับความเข้าใจลองปรับดูบ้างยัง
เห็นไหม
อะไรที่ไม่ใช่ก็ไม่
ไม่ต้องฝืน
ต้องฝืน
ตั้งใจว่าจะลดลงอีกไหมพุงเพิงอะไรเนี่ยของเรา
ก็ว่าจะลงสัก20 กิโลครับ
ทำให้ได้นะพี่กำลังจะช่วย
แต่เพื่อสุขภาพนะพี่เอกจริงๆแจ็คแกจะ
จริงแกต้องลดนะ
แปด
แบกแป๊กจะแบกไว้อย่างเงี้ย
นี่และแจ็คไม่ทำคนเดียวนะแจ็คจ้างแม่ ลดน้ำหนักด้วยนะฮะ
เอาเหรอ
ใช่ฮะ
แม่
แล้วแม่ลดลง1 โลหนึ่งแม่ให้แม่เท่าไหร่ฮะ
ทองบาทหนึ่งครับ
นี่
เฮ้ยโลละทองบาทเลยเหรอ เอาแม่เราอะ
ตอนนี้แม่ตัวเหลืองแล้วนะ
เอาให้เสียอะไร
ไข่ทองเต็มไปหมด
ตอนนี้ ไม่ตอนนี้ได้ประมาณ10 บาทแบบลงไปประมาณ3 วันอ่ะ3 วันลง10
โอ้โห
โลอ่ะ
ถามจริงแล้วให้เลยป่ะ
ก็ให้ทองเลยแต่แม่เดินอย่างเงี้ย แม่จับแขน
เดี๋ยวเราไปดูนะคะแล้วเราไปสัมภาษณ์แฟนๆมาพูดถึงความดังของแจ็คแจ็คที่เขาโด่งดังจริงๆ popular มากๆในบรรดาสาวๆหนุ่มๆก็ popular เอาไม่เชื่อเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย
เขารู้จักแจ็คแฟนฉันกันหรือเปล่า
จริง
อ๋อรู้จักครับพี่แจ็คฮอร์โมนใช่ป่ะครับ อ๋อพี่แจ็คแฟนฉันอ้วนก็อ้วนตัวก็ดำเตี้ยก็เตี้ยครับชอบ
พี่แจ็คเป็นคนตลกเฮฮาสนุกสนานค่ะติดตามพี่เขา มาตลอดเลยรายการ Tonight Show ที่คู่กับอาต๋อยใช่ไหมคะ
แล้วเดี๋ยวกลับมานะคะ
กลับไปเจอที่นั่งเลย
ปัก
แจ็คนี่เคยถูกรถชนสมัยประมาณ4 ขวบ
ครับ
แล้วก็ต้องผ่าหัวไปครึ่งหนึ่ง สารสัมพันธ์
เราชอบเขาตรงไหนสาเหตุที่เลือกน้องฟ้าออกมา
เขาเหมือนตือโป้ยไก่
โอ๊ยไปว่าเขาแกดูดีมากเลย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เด็กน่ารัก
และนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้คุณแจ็คแฟนฉัน
ปรบมือดังๆหน่อย
เฮ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซึ่ง หนังก็จบไปนาน 35 ปีแล้วก็ยังเรียกแต่ว่าแจ็คแฟนฉัน
เอาตรงๆเลยนะ
ทำไมอะฮะ
มันดังอยู่เรื่องเดียวพี่
เขาเกิดจากคำว่าแจ็คอ้วนดำหลังจากนั้นก็เป็นแจ็คแฟนฉัน
ครับ
อ้วนดำเหม็นที่เราเรียกกัน
ไม่เหม็นมากไม่เหม็นมาก
เอางี้รู้สึกไงกับคำว่าแจ็คอ้วนดำวงเล็บเหม็น
ตอนแรกๆรับไม่ได้ครับ ตอนเด็กๆที่คนเขาชอบล้ออะไรเงี้ย
รับไม่ได้เพราะอะไร
ตอนนั้นอายเพราะว่าชอบโฟกัสอยู่
อ๋อ
มาล้อเรา
โปรจีโฟกัสไม่ได้
มาว่าเราแบบไอ้อ้วนไอ้ดำอย่างเงี้ยเราก็
ไม่แต่ว่าโอเคเราก็ต้องรู้ตัวประมาณว่าสังขารเราเนี่ยนะมันควรจะจีบเขาไหมหรือว่าคนอื่นมาเรียกเราแบบนี้มันควรไหมคือตอนนั้นมันก็น่าเรียกอยู่เปล่า
รู้ไหมตอนนั้นรู้ตัวไหม
ใช่เรียกได้แต่เรียกตอนที่แบบโฟกัสไม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อคือเราเขินโฟกัสเขินหญิงว่างั้น
ใช่ตอนนั้นผมแบบผมมั่นใจว่าผมหล่อมากเพราะผมตัดรองทรงตอนนั้น
แจ็คนี่เคยถูกรถชนสมัยประมาณ4 ขวบ
ครับ
แล้วก็ต้องผ่าหัวไปครึ่งหนึ่ง
ให้เย็บ ผ่าสมอง
ข้อมูลฉันผิดเหรอ
ผ่าสมองไม่ได้
ใช่คือเขาประสบอุบัติเหตุหนักมาก
ใช่รถชนครับ
รถชนยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อย
เอฟเฟกต์เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ตอนนั้นเด็กมากฮะแล้วก็อยู่ค่ายทหารอะไรเงี้ยแล้วก็แบบผมก็ไปซื้อโรตีอยู่
ครับ
ก็มีโมไซค์คันหนึ่งขับ
โมไซค์ด้วยนะ
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์แหละขับมาแล้วก็แบบ ซึ่งเป็นผู้หญิงชื่อเฮีย
พูดอย่างนี้
ก็มันชนผม
พอชนปุ๊บแกก็กระเด็นไป
กระเด็นปุ๊บแล้วก็ หัวน็อกไปเลย กะโหลกเปิดเลยฮะตอนแรกผมผอมครับแล้วก็ผมน่าจะอ้วนเพราะแบบน้ำเกลือหรือแบบอะไรหลายอย่างครับ
อ๋อคุณรักษาอยู่ประมาณกี่วันหรือเป็นเดือน
โอ้หลายเดือนเลยครับ
คือสาหัสเหมือนกันตอนนั้นน่ะเนาะเอาแล้วคนที่เขามาชนเราเขาอาการเป็นยังไง
ตอนไม่เป็นไรเลยครับ
อ่ะคำถามอยู่ตรงนี้คำถาม
ถามว่า
แจกเลยแจกวิทยุสีแดง
ดีดี
คนนี้เหมือนวิทยุเลยอยากให้คนนี้ได้เลยอ่ะ หันทางนี้หน่อย
ถามว่า
อะไรคะ
แจ็คเคยประสบอุบัติเหตุโดนใครพุ่งมอไซค์มาชน
เรามีช้อยหยุด
เรามีช้อยเรามีช้อย
หยุด เธอไม่เคยดูรายการหรือไง ฉันสองคนจะมีช้อย
ใช่
ถึงแม้ว่ารู้ว่าเขาชื่ออะไรแต่เธอต้องฟังช้อยฉันก่อน
ช้อยที่หนึ่งคือไรออน
ช้อยที่หนึ่งคุณบุ๋ม ที่มาชนแจ็ค
คุณบุ๋ม
ช้อยที่สอง คุณบัวบาน ที่มาชนแจ็ค
ช้อยที่สามอะไร
ช่วยกัน
ช้อยที่สามอะไร
เบียร์
คุณเราต้องไม่เรียก
จะไปคาดหวังอะไรกับแจ็คฮะ
คุณบุ๋มคุณบัวบานคุณเบียร์ใครจะตอบข้อนี้ยกมือ ยกมือ
อ้าวอุ้ยเธอ
มาตรงนี้ตรงนี้
มาเร็วเธอ
น้องเปียแสกกลางแล้วเปียสองข้างชื่ออะไรคะ
ชื่อเลมอนค่ะ
เลมอน
โอ้โห
หวาน
ไปนั่งที่เดิม
หวาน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 
นี่ เลมอนเลมอนเรียนอยู่ชั้นอะไร
คนเหนือ
ปวช2ค่ะ
ปวช2วิชาอะไรที่เราเรียนเก่ง
บัญชีค่ะ
บัญชี
อวด น้องเลน้องเลมีพี่น้องไหมลูก
มีค่ะ
น้องชื่อมีพี่หรือน้อง
มีน้อง
น้องชื่ออะไรลูก
น้องชื่อบีบี
บีบีกับเลมอนเลมอนกับบีบีอะไร
ไป
คนไหนแจ็ควะ
อันนี้พี่น้องกันโดนเบียร์ชนเหมือนกัน
คนที่ชนแจ็คชื่อคุณอะไรคะ
คุณเบียร์ค่ะ
คุณเบียร์เป็นคำตอบที่ ถูกต้องแจ็คมา
เชิญเลยครับ
อ่ะ
อันนี้ต่อถาม
ชื่ออะไรเรา
ชื่อฮูฮู
โอ้โห
ถือไว้
อย่างแกเนี่ยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าคงไม่เหมาะแกต้องของกินเท่านั้น
แล้ว ตลับนี้
เวลาบางครั้ง
กินตอนนี้พอไหม
พอ
ไม่อัดแต่ข้าวเหนียวสามชั้นเลยอ๋อแต่ว่าเพื่อนเรียกฮูฮู
เรียกฮูฮู
เพราะอะไรมาจากอะไรฮู
มาจากอะไร
เหมือนเอาฮู
อ๋อเรียกฮูฮูฮู
ไม่เวลาเขาอารมณ์ไม่ดีเขาต้องทานอะไรก่อน
ทาน กับมือ
อันเนี้ยคุยได้แล้วอารมณ์เขาดีแล้วได้แล้ว
โอเคมอบให้ฮูฮูเลย
โอเคเอาไปเลย
ไปเลยฮูฮูไปนั่งกินกับเพื่อนๆ
นี่เลย
แล้วสเปคเราจริงๆแล้วจริงๆเราชอบผู้หญิงแบบไหนสไตล์ไหน
แบบไหน
จริงผมได้หมดครับ
เออเนี่ย อ่ะอย่างเงี้ยน้องๆต้องบอกนี่คือพูดสเปคเฉยๆนะชอบประมาณไหนจิ้มลิ้มขาวหมวยหรือว่า ดำเหมือนเห็ดเพาะหรืออะไรยังไง
เนี่ยคุณลองไปจิ้มมาเลยว่าไหนคือสเปคคุณ
อ๋อคนนั้นเราจะแจกรางวัล
เดี๋ยว แจกรางวัลด้วย
ได้เลยเหรอ
เหมาะเลยว่าสเปคคุณจะได้รับผลิตภัณฑ์น่ารักอ่ะ
จะเป็นแจ็ค
จิ้มมาเลย
จิ้มเลยแล้วได้เลย
จิ้ม
เอาแบบว่า
จะได้ผลิตภัณฑ์น่ารักอ่ะ
เอาจริงๆนะแจ็คเอาจริงๆ เดี๋ยวนะเอาคนนี้ก็เลยนะคนเดียวนะชื่ออะไรลูก
ใช่ครับ
ชื่อฟ้าค่ะ
น้องฟ้าอายุเท่าไหร่คะ
มันอยู่ใกล้ๆกันหน่อยเร็วเร็วสารสัมพันธ์
เราชอบเขาตรงไหนสาเหตุที่เลือกน้องฟ้าออกมา
คือ ไซส์เหมือนกันด้วยแล้วผมชอบหนังจีนเรื่องหนึ่งเขาเหมือนตือโป๊ยไก่อะ
โอ๊ยไปว่าเขาแกดูดีมากเลย
ฟ้าชอบพี่แจ็คไหม
ชอบค่ะ
ชื่นชอบผลงานโอ๊ยแต่ละ
โอ้ย สมมติถ้าแบบว่าพูดคุยกันทางไลน์หรือว่าอะไรเนี่ยคุยกันได้ไหม
ได้ไหมให้ไลน์ได้ไหม
คุยได้ค่ะ
คุยได้
โอ๊ยหนูก็ไม่ธรรมดานะคะ
ฟ้ามีแฟนยังลูก
ยังค่ะ
โอ๊ยฟ้าก็โสดแจ๊คก็โสด
ยัง สเปคของฟ้า
ฝรั่งค่ะ
เป็นสเปคของพี่แจ๊คก็รับไปเลยเหมาะกับฟ้ามากผลิตภัณฑ์เด็กน่ารักอ่ะ
ไหนๆฟ้าก็ ชอบเราแล้วอันนี้พิเศษนิดนึงปีใหม่ด้วย
อะไร
ในฟ้าก็ชอบเราแล้ว
ฟ้า
iPhone 6 พี่ให้ไปเลย
ใครบอกมันวะ
ของ
ฝั่งนี้เราจะแจกเนื้อเฉาหมดแล้วนะเนี่ย
อ๋อฝั่งนี้ยังไม่ได้เลยอ่ะฝั่งนี้แค่มาดูแจกเลยมะ
ฝั่งนี้ แจกแล้วแจกแล้วแจก
แต่มีคำถามเกี่ยวกับแจ็คถามฝั่งนี้ถามว่า
ไปกันบ้าง
น้องแจ็ค เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกเรื่องอะไรหยุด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 
มีช้อย
ฉันอยาก
ช้อยข้อที่หนึ่งแฟนหมา
ช้อยข้อที่สองแฟนคนอื่น ข้อสาม
ข้อ3 แฟนฉัน
โอเค
โอ้โห เชิญคุณเงาะป่าค่ะ เชิญตัวแทนของเงาะป่า
ชื่ออะไรจ๊ะ
ตอนแรกนึกว่า
สาวมะ ซาไกโอเค
ซากาย
ซาไกชื่ออะไรลูกชื่อเล่นชื่ออะไร
ฟุกครับ
อะ
ฟุก
น้องฟลุ๊ก
ครับ
พูดใต้ได้ไหม
หนูไม่ได้
ตกหมึกไม้ตกหมึกไม้
ไม่ได้ครับ
เป็นตุ๊ดไหมเป็นตุ๊ดไหม
เปล่าครับเปล่า
เปล่าเนาะ
ไม่ แล้วแหลงใต้ได้ไหมนั่น
ไม่ได้
ไม่
เป็น
ครับ
ได้ไม่ได้
คนจังหวัดอะไร
ปทุมครับ
เป็นคนปทุม
อ๋อไม่ใช่คนใต้
อ้าวเหรอไม่ใช่คนใต้เหรอ
ภาพยนตร์เรื่องแรกของพี่แจ๊คเรื่องอะไรคะ
แฟนฉันครับ
แฟนฉันดูมันทำนะ
ถูกต้อง เดี๋ยวเราพักเบรกนี้ช่วงหน้ากลับมาแจกต่อมีเงินสด 3,000 แจกให้ด้วยแต่ใครจะได้ไปต้องช่วงหน้ากับตู้
โอ้โห
โอ้กูต่างตัวนี้มีแต่
คูดมาตู้นี้มีแต่ให้ อีดีเจนุ
แรง
ตอนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการโตโก
โต โกตังโตเนมีตา
ต่างโต นี่มีแต่ให้โอ้ย
เย่
โรงเรียนนี้ความร่วมมือเต็มร้อย
เอ
อ้ยากจะกลับมาถ่ายที่โรงเรียนนี้ทุกครั้ง
ย
นี่เห็นสภาพนี้เขามีของสะสมอะไรเก๋ๆด้วยนะ
ใช่เขาสะสมตุ๊กตายางนะจ๊ะ
อ๋อ สะสมอะไรสะสมอะไร
เป็นฮอตทอยหลายตัวเลยครับประมาณ
ฮอตทอยคืออะไรฮอตทอยอ่ะ
อะไรเช่น เรารุ่นนี้เราไม่รู้จักอะ
ฮอตทอยคือเป็นการ์ตูนที่แบบว่าพวกซูเปอร์ฮีโร่ครับที่เขาจะทำขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นพวกอเวนเจอร์พวก
เช่น
ที่ขายอยู่แถวนั้นเหรอโรงพยาบาลกลางอะเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ที่วางไปอย่างนั้นอะ
ทำไมคุณซื้อมาจากไหนคุณซื้อมาจากไหนบ้าง
อันนั้นจะดีกว่ามันมีที่ฮ่องกงกับญี่ปุ่นครับ
นี่ไม่ธรรมดานะ
ได้ค่ะว่าเราชอบถึงขนาดเราหลอกขายตุ๊กตาให้กับเพื่อนนักแสดงด้วย
หมากปรินโดนไปนะ
จริงไหมเล่าสิ
แอบรักออนไลน์นะ
ไม่อยากเล่ามาแต่ก็คือแบบเพราะหมากเนี่ยเขาชอบของเล่นครับพวกไอรอนแมน
เราก็อยากให้น้องแบบได้มีความสุข
จริงๆเราอยากเก็บไว้อะตัวเนี้ยมันมี500ตัวในไทยอะพี่ แล้วแบบคนต้องไปต่อคิวที่พารากอนอะต่อทีนึงแบบตี
อ๋อ
5ถึงห้างเปิดอะไรเงี้ย
โอ้โห
มันหายากเนาะ
มันหายากมากแล้วผมแบบจ้างคนไปต่อคิวครับ
แล้วเราซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้นอะทั้งรวมจ้างคน
7,000ถ้ารวมจ้างเลยจ้างคนละ500ก็ประมาณ
7,000
7,500
7,500
เห็นน้องมันอยากได้แล้วแฟนคลับเขาแบบนิสัยดีกับหมากเลยแล้วก็เลย
ก็เลยรู้จักกันคนในวงการบันเทิงก็เลยขายไป
20,000เพราะมันหายากอะ
แกบวกก็หมื่นกว่าเลยนะ
ใช่แต่เขาไม่รู้ครับ
มาเขารู้แต่เขาก็ยอมที่จะจ่ายเพราะเขาอยากได้
ใช่
ใช่จริงๆแล้วถ้าไม่ไปซื้อกับแจ็คอาจจะราคามากกว่านี้ก็ได้สูง
จริงๆ
ใช่ใช่
กว่านี้ก็ได้
ตอนนี้สะสมไปกี่ตัวแล้ว
ตอนนี้มีประมาณ40ตัว
คำถามอยู่ตรงนี้เราจะแจกกระทะไฟฟ้า
นี่กระทะไฟฟ้านะจ๊ะ
เครื่องนี้ใบนี้นะฮะ คำถามถามว่า
มา
แจ็ค ขายโมเดลฮีโร่
ให้กับใคร
ศิลปินคนไหนใครมี choice
<laughs>
แรกคือ
คุณน้ำหมาก ข้อหนึ่งคุณน้ำหมากฟังดีๆนะคะเราต้องฟังช้อยให้ดีต้องมีสตินะคะเพราะ
หนึ่ง
มีคนตอบผิดมาเยอะมากแล้วนะคะ
คือน้ำหมาก
น้ำหมากสองคือคุณต่อมลูกหมาก หรือคุณหมาก
หมากปริน
หมากปรินมี3
ปริญ
choice เท่านั้นใครจะตอบ
น่าคนนี้ลงมาเลย
ให้
หนูชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อก้าครับ
ฮะ
กล้า
กล้า
โปส
ปวสครับ
โปส
ตอบว่า
คุณหมากปริญครับ
คุณหมากปรินเป็นคำตอบที่
ถูกต้องครับ
ถูกต้อง รับไปเลยกระทะไฟฟ้า
เราจะเอากระทะนี้ไปทำอะไรเป็นอย่างแรก
จะเอาไปให้แม่ปิดหลังคา
ให้แม่ปิดหลังคาโถพ่อคุณ แจ็คเนี่ยความสามารถพิเศษของแจ็คเนี่ยแจ็คเขาเต้นเก่งมากเราจะหาคู่ที่ออกมาดวลกับแจ็ค
ดีนี่แจกผ้าห่มเลย
เราต้องดูแจ็คเต้นก่อน
พร้อมกันเลยเปล่า
music มา
อีแจ๊ค อีแจ๊ค โอเค
ทีละคนดีกว่าทีละคนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวคณะกรรมการให้คะแนนไม่ถูก
ทีละคน ใช่กรรมการเตรียมตัวนะคะ
โตซิลิฟูก่อนโตซิลิฟู
แล้วส่งมาแล้วส่ง
แล้วส่ง
พร้อม music ค่ะ
Music
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ
ไป
Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ
เดี๋ยวก่อนดีเจนุ้ย ไอ้ท่านี้อีแจ็คไม่ได้เต้นเลยนะหล่อนเอามาจากไหน
เอามาจากบาเก
ทีนี้เห็นความสามารถของแต่ละคนแล้วคราวนี้เราจะเต้นพร้อมกันโดยให้แจ็คเต้นนำแล้วทุกคนเต้นตามแจ็คเธอไม่ต้องคิดท่าใหม่
พร้อม music ค่ะ
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปี
อีดีเจนุ
แรงแรง
หลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ
ไป
very
โอเค
พอแล้วพี่
เราจะให้ใครชนะดีอะแจ็คเธอต้องเป็นกรรมการแล้วล่ะ
ไม่เอาอย่างนี้เราแจกอยาก
ดี
แจกหมดเลยมะ
ให้ทุกคนละโอ
จะไปนวดได้
ดีเจนุ้ยเอาไปนวดผู้ชาย
นวดได้
ส่วนของเราด้วยนะโอเค
โอเ
ตบ
ขอบคุณน
ค
มือ
ะ
เอาล่ะสุดท้ายแล้วเกมที่เราจะแจกเงินสด 3,000 บาทคุณแจ๊คคุณต้องเป็นคนเลือกฝั่งนี้1คนฝั่งนี้1คนให้ใครออกมาเล่นเกมสุดท้ายกับเรา
ใช่ ซึ่งกติกาก็คือเมื่อออกมาแล้วเนี่ยนะคะเราจะผูกขาแล้วก็ให้แจ็คอยู่อีกฝั่งหนึ่งเสร็จปัดนกหวีดปี๊ดแล้วก็เดินเดินยากๆอย่างนั้นเดินยากๆไปหาแจ็คเดินยากไปหาแจ็คเอาลูกโป่งเดินยากๆไปเดินยากๆไปเดินยากๆไป
แล้วแจ็คก็
แล้วเอาลูกโป่ง
อ๋อย เอาลูกโป่งให้แจ็คนั่งทับ
ไปให้แจ็คนั่งทับ
แล้วก็เดินยากๆกลับมาเดินยากๆกลับมาเอาลูกโป่งอีกอย่างเงี้ยทำไปเรื่อยๆ
ให้ผมคัด
ข้างนี้1 คนแจ็คเธอเลือกใคร
จะเลือก
น้องนัทก่อนนะฮะไปหยิบลูกโป่ง1ลูกเอามาให้พี่แจ็คนั่งทับแล้วแตกแล้วก็หยิบภายใน1นาทีนะลูกพร้อมแล้วเริ่ม
ไปแล้วนัดกระโดดเลยก็ได้ลูกกระโดดป่ะลูกหนู
เร็วๆกว่านั้น
กระโดดกระโดด เร็ว
สารนางอ่ะ
กระโดดลูก
เร็วเร็ว
สงสารนะพี่
นางเรียบร้อยอ่ะ
3,000นะ 3,000 วาง
นางไม่ว่าระวังหัวแตกเร็วอีนัท
นัดไปอีกนัดไป
โอ๊ย
ไป
เร็วเร็วเร็ว
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
เร็ว
30 วิแล้วเร็วลูก
เร็วเลย
โอ้ยระวังหัวแหก
เย้
เร็ว ว้าย
เริ่ม
3 2 1 หมดเวลา
นัดพอแล้วลูกพอแล้วลูก นัดกระโดดกลับมา
นัดไหวไหมลูก
นัด อ่ะคิดว่า1 นาทีได้กี่ลูก
3 ลูกครับ
โอ้ไอ้อังเอาลูกแรกก่อนเถอะค่ะ
พร้อม
อังสู้ขาดใจนะ
พร้อมแล้วเริ่ม
อีนี่ช่วยเขาหน่อย โอ้ยอังฉันสงสารแก นายเห็นพี่ได้ไง
3 2 1หมดเวลา โอ้ย
อังฉันให้แกชุดใหญ่เลย
อ่ะรับไปเลย gift voucher จากครัวออนเซ แล้วเอาเก้าอี้ไปด้วย เธอมีสิทธิ์ลุ้นเปิดป้ายตู้มี
อยากให้
1,500 บาทกับ 3,000 บาท อ่ะเลือกเลยมีสีเขียวกับสีม่วงสีเขียวของอ้อนสีม่วงของพี่เอกเก้
เลือกเลยลูกหนูเอาสีอะไร
ตู้ไหนลูก อ่ะ
ม่วงโอ้ยนะ
1 2 3เท่าไหร่ 3,000เอาไปเป็นทุนการศึกษาลูก วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญเราด้วยนะฮะคุณแจ็คแฟนฉั
ขอบคุณครับ
น ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Friday 27 November นะฮะและสถานที่นะครับวิทยาลัยเทคโนโลยีศรีวิกรบริหารธุรกิจ
ขอบคุณครับ
พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้ากับรายการ
ตู้
โลก
คู่ตังตู้นี้มีแต่
ต่างตู้นี้มีแต่ให้ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
หมากเนี่ยก็เรียนที่รังสิตเดือน
คุณเรียนรังสิต
ครับผมจบปริญญาตรีม.รังสิตครับไม่ปรบมือกันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
หน้าตาดูไม่มีการศึกษาแต่จริงๆมีการศึกษา